ใครมีร้านพรมแนะนำดีๆบ้างไหมครับร้านพรม มีใครมีร้านพรมดีๆแนะนำไหมครับ อยากได้พรมนะเนี่ย มีกลิ่นศึกใหญ่กำลังมาคืออะไรวะกลิ่นศึกใหญ่มีกลิ่นศึกใหญ่กำลังมาคือกลิ่นอะไร ช่องยูเป็ดเหรอ ยูเป็ดมันช่องอะไรอ่ะ ยูเป็ดมันช่องอะไรวะ ช่องยูเป็ดมันช่องอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยดิอ่ะ อันนี้เหรอ ดูอ่ะดู spoil อ่ะ เจสทัวเลต
มันร่วมกับ ตั้มอ่ะผมค่อนข้างชัวร์
อะไรวะ
นั่นเลยกูคิดอยู่เหมือนกันไม่คืออย่างนี้เว้ย
ครับพี่
ไอ้พวกนั้นออกมามันติดคุกอะมันไม่น่าเปลี่ยนทันไง
อืม
แต่ถ้ามีกลุ่มอื่นอะไม่แน่
แต่ไอ้คนแทงอ่ะรอด เลยสืบหาตัวต้นเรื่องไม่ได้อ่ะ
ใช่นั่นแหละปัญหาคือพี่อยากแทงมั่วเว้ยพี่อยากตีมั่วที่จริงถ้าพี่จะยืนยันว่าจะตีก็ตีได้นะเมื่อกี้ เพราะมันเป็นคน
เข้าใจพี่
มันเป็นเคสเดียวที่โดนจับอะ
ใช่
ถ้าแบบไม่ใช่จริงมึงก็ซวยอะแค่นั้นเองแต่แบบ
อ่า ผมเข้าใจพี่
พี่ ไม่อยากทำอย่างนั้นไง
ยังไงวะอีแซปโดนเหรอ
ผมแค่ผมวิ่งมาบอก
อีแซปโดนเหรอ
เออพี่ thank you ไว้แต่พี่แบบไม่อยากทำอย่างนั้นอะไม่อยากแบบ คือถ้าตีผิดแล้วเอาจริงกูไม่แคร์ก็ได้แต่แบบกูไม่อยากทำมันน่าเกลียดเกินอะ
ครับพี่
เฮียโดนปล้นเงินล้านหนึ่งเหรอ
พี่แบบจับตัวให้ได้แล้วถ้าจับได้อะกูบอกเลยแม่งหนัก
เชี่ย <laughs> เฮีย
ไป เอมิพาไปหาต่อนอดิกูบอกชื่อ
เชี่ย ไอ้สัส
รถหน่อยพี่
ล้านหนึ่ง
อี เกือบแล้ว
ไป
โอ้ถ้าเป็นหน้ากากไอ้ ถุงเท้าแดงนะไป
เชี่ย
ตัวไปไหนอะ
โดนปล้นคาชุดแก๊งด้วยเฮียเถื่อนสัตว์
ไปไหน
กฎประเทศเขากำหนดปล้นได้เท่าไหร่ก็ได้ถ้ามึงถือเงินมา10
ไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ต ขอโทษครับ
ล้านมึงก็โดนอ่ะ ถ้าเท่าไหร่ก็ได้ถ้าไอ้คนนั้นมันถือเงินอ่ะ ได้มีกำหนดครับ
ปัญหาคือจำไม่ได้ว่าเขาพูดอะไรบ้างอะ แต่จำได้ว่าตั้มบอกว่าแจ็คเดอะริปเปอร์จบอะไรที่เลเวลอะอันนั้นแบบค่อนข้างชัดเจนอะ
อุ้ยแจ็คเดอะริปเปอร์ปล้นได้เงินล้านหนึ่งเลยเหรอเหี้ยคอนเทนต์จัดเลยนะคลิปนี้กระฉ่อนทั่วโลกแน่นอนถ้าแจ็คเดอะริปเปอร์ปล้นได้เงินล้านหนึ่งอ่ะ กระฉ่อนทั่วโลกแน่นอน <laughs> EP ต่อไป EP ผมนี่ประมาณ300,000เลยนะ EP ปล้นล้านหนึ่งนี่น่าจะประมาณเป็นล้านมั้งเนี่ย แต่น่าจะไม่ใช่แจ็คเดอะริปเปอร์หรอก แต่น่าจะใช่อยู่นะถ้าแบบใจถึงก็น่าจะแทงได้หมดอะแจ็คเดอะริปเปอร์อะใจมาถึงอยู่แล้วอะ เอาเฮ้ย อะไรอะอะไรกันอะ เฮ้ยอะไรกันอะ เอาเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ย
เอา เอ้า อะไรของเขาอะ ขับรถหนีแล้วปะน่ะเรียบร้อย อะไรอะ อะไรของยูเป็ดอะ ยูเป็ดมึนอะไรอะ
เฮียแจ็คเดอะริปเปอร์แน่นอน
ยูเป็ดมึนอะไรของเขาอะยูเป็ดอะ
เออ
ไอ้เฮียคนนี้แหละขับเบนซ์น่ะไปวอลบอกพี่ก๊อฟได้เลย คนนี้น่าจะใช่
ยูเป็ดเขามึนอะไรอะ
ไอสัตว์แม่งไอ้กูอีกแล้วเหรอ
อะไรกูอีกแล้วเหรอเขาไม่สไนป์มึงหรอกไอ้เหี้ยคิดเยอะ
โอ้
เออ
มันรู้ได้ไงวะ
นั่นเลย
แล้วมึงไม่ยิงเขาอะไอ้โง่ตะกี้เนี่ยไอ้เหี้ยแล้วไปแอบอยู่หลังรถทำเหี้ยอะไรไม่วิ่งตามไปแล้วยิงเขาอะอย่างโง่เลยเหี้ย โง่ชิบหายอะยูเป็ดอะ
อีเหี้ย
ไอ้เหี้ยตะกี้นี่วิ่งไปแอบหลังรถเฉยถ้าวิ่งตามไปเนี่ยถือปืนยังไงก็โดนแล้วไอ้เหี้ยยังไงก็ยิงได้แล้ว อย่างโง่อะเนาะ
เอ้ยหมัดเมื่อกี้โคตรสวยอะบอกเลย <laughs> อย่าเลือดไม่เต็มเลยเมื่อกี้
นายล้ออาจจะคิดไปเองอาจจะคิด
มันมาไงวะ
เออแต่ก็จริงมันมายังไงเออก็ถามว่ามันมายังไง เออถ้าถามว่ามันมายังไงคือการล่าคนในเมืองสักคนหนึ่งอะยากมากเลยนะสำหรับผมอะ สมมุติประกาศให้ผมไปล่าไอ้แจ็คเนี่ยไอ้แจ็คกี้อะกูจะไปล่าไอ้แจ็คที่ไหนวะ นึกภาพออกปะ ใช่ยากมากในการที่จะรู้คนสักที่หนึ่งอะ แต่ตะกี้เนี่ยผมงงกับยูเป็ดว่ามันทำเหี้ยอะไรของมันตะกี้เนี่ย
รถใช้
รถไปไหนหมด
ตะกี้ที่ผมงงกับไอยูเป็ด
รถที่มีเยอะแยะไม่ใช่เหรอ
อยู่ในพาวหมดแล้วโดนตำรวจจับแบบ
อะมันทำอะไรของมันวะ
เป็นว่าเล่นอะ
เมลอนโดนเหรอถ้าเมลอนเหรอผมก็ไม่รู้อะผมยังจำหน้าเมลอนไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
มีคนนี้ปล้นชัวร์พี่ แบบค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์
มันไม่ใช่เสื้อกั๊กอะดิ
เปลี่ยนชุด
ใช่ไหมที่เขาบอกเป็นเสื้อกั๊กปะ
เออใช่
ใช่
ไปแล้วโซเจอกัน
เนี่ยผมจะย้อนดูนะผมจะย้อนดูไอยูเป็ดให้นะว่ามันงงอะไรของมันนะ
ไปไหน
ตะกี้เนี่ย
ได้เลยครับ
ตรงไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้วะ
ผมจะไปเหมือนกันนะ พี่ไปไหนก็ไป
ไป
เมื่อวานวันนี้ไม่มีเหรอ วันนี้ไม่มี ไม่แต่กี้งงว่ายูเป็ดมันทำอะไรของมันอะงงจัดเลยอะ
ไอ้เนิร์ด จะบ้าไปแล้ว
เกิดอะไรวะน่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ มองไม่ทันเลยว่ะ
โอ้ยอีกแล้ว
ดูรวยจัดอะ
โดเบ้ จะตายเลยไง
ฮาร์ดเหรอฮาร์ดเหรอ
เฮ้ย
ไปที่เซิร์ฟ21 บาทหวังปาฏิหาริย์
เฮ้ยพี่สู้เขาไม่ได้เขามีอะไรก็ไม่รู้น่ะ เอาอ่ะ
ไม่แทงไม่ทัน
เอาไอ้เหี้ยเอาพี่หมีก็ชอบเลยพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอา
อ๋อเขาอายุ ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยเป็นมันเรียกมันไม่เกี่ยวกับ
เอ๊ะ
reflex ไอ้สัสมันเกี่ยวกับแบบว่าตอบสนองตะกี้นี้เลย
มาพี่ มา ไปเลย
เป็นผมนะผมจะวิ่งไปใกล้แล้วปืนยิงอ่ะ
จัด
ตะกี้เนี่ยยูเป็ดมันเลือกยิงยางอ่ะ
เฮ้ย
ดีพี่แจ๊ค
คือมันคือสมองไว้ถ้าเป็นผมอะผมจะเลือกยิงคนต่อให้มึงแบบยิงยางไปมันยังไงมึงก็ขึ้นรถตามไม่ทันอยู่แล้วเพราะรถออกตัวไปก่อน
ปืนยาง ไอ้แจ็คเล่นฉลาดนะเว้ย
ผมจะเลือกยิงคนเลยบนรถอะโป้งโป้งโป้ง
ไม่เราชนะกับบอลไงเดี๋ยวดูเดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออประสบการณ์นะน่าจะประสบการณ์ผมอาจจะเซียนกว่า
แห่งความชิบหายแล้ว ก็สู้กันไปเลย
ยิงได้ก็ยิงทะลุเข้าไปเลยไงครับกระจกอะ สองนัด ยิงไปก่อนนัดแรกแล้วยิงไปอีกนัดหนึ่ง ประสบการณ์ผมช่ำชองอยู่แล้ว แต่ยูเป็ดโลกโลกจริงแต่กี้นี้อย่างโลกเลยอะ
อ้าว เหี้ยเอ้ย แย่แล้ว
เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย เรียบร้อยดิ
อ้าวหมดตัวดิอย่างงี้เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย เฮ้ย
บอสมันฆ่าตายง่ายจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ยแย่ละไอสัตว์ไอเปรต
ใช่หรอไอจุกโดนแบบใส่หน้ากากอยู่เหรอไอจุกใช่หรอมึงโดนแบบใส่หน้ากากอยู่เหรอ
โดนที่เหมืองพี่ถามไอ้เนิร์ดดิ
ฮะ
พาวงไอ้เนิร์ดมา
เดินแหวกพวกผมไปพวกผมต่อยสกัดใช่ปะแล้วเดินแหวกพวกผมไปปาดพี่จุกที่โพเหล็กอยู่แต่ใส่หน้ากากโพเนี่ย
เอาดีๆเอาดีๆใช่หรอ
จริง
ยอดมนุษย์อุลตร้าแมนอะ
<laughs> ไม่แล้วมึงเคยไปใส่อย่างงี้แล้วไปคุยกับใครไหม น่าจะจำลักษณะเสื้อมึงหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะพี่คุยกับไอ้เนิร์ดอ่ะพี่ผมคุยกับไอ้เนิร์ดกับไอ้ไลออนอ่ะนั่งฟาร์มอยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยเถื่อนจัดอะ
พี่ยา
ไม่เป็นไรไม่ว่าอะไร เอาเลย
เฮ้ยพี่แจ็ค
ชิบหายละ
แม่งยังเถื่อนอ่ะแจ็คเดอะริปเปอร์ไอ้เหี้ย
เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด
กูมองว่าแจ็คเดอะริปเปอร์น่าจะมีลูกน้องประมาณ400-500 คนอยู่ในประเทศอ่ะ
ใช่ใช่สายเสยอะไรรายงานเขามีเยอะโอ้มันเราไปจับผิดเขาหรือว่าอะไรมันไม่สนุกหรอก เฮียเขามีสายรายงานนู่นนี่นั่น
สายประจำจุดในฟาร์มแต่ละฟาร์มเลยทุก
ใช่
ทุกงาน
ทิ้งเดียวก็รู้แล้ว เนี่ย twit.com/
ฮะ
จุดกู้
อะไรนะ ไม่ค่อยชัดเลย
อ๋อโทษทีคิดอะไรเพลินไม่ได้
เฮ้ย บวก110ค่าสถานะเนี่ย
แล้วคิด
ไปตึงเลยไงเอาตึงเลยไง ไหวได้ไงวะ
เฮียซัมมอนที่นี่กากว่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยอะไรไดมอนเฮดออกลงแล้วเหรอ
เดินต่อไปน่าจะเละ
อะไรไดมอนเฮดออกลงแล้วเหรอคืออะไรอะ อะไรไดมอนเฮดออกลงแล้วคืออะไร ช่องไหนช่องไหนเนี่ย เอาแล้วว่ะไดมอนเฮดออกลงแล้วว่ะ ไหนอะ ไหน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  ต่อปอยมางี้ก็ต้องเสือกหน่อยช่องไอบอลเหรอ
เออเราอุ้มในเมืองเยอะไปอ่ะ
ไอบอลเหรอ เชี่ยไดมอนเฮดออกลงแล้วบอล งานนี้มึงจะเกิดแค่นั้นแหละ พี่เชื่อในตัวมึง ว่าน้องพี่จะเกิด
ไม่ต้องคุยแล้วมั้งกูว่าเนี่ยลีลาเนี่ย
ต้นร้อนงี้เลยไง
เช็ด ว้าวเช็ด
รู้แล้วต้อมรู้แล้วว่าหามซ่าต้อมพอแล้ว
ผมว่าเขาจริงพี่
ได้เป็นไรวะ
อยู่หน้าบ้านครับ ตามที่เพื่อนเพื่อน
มึงเล่นกันตี 5เลยเหรอไอ้เหี้ย
หน้าบ้าน
ไม่คุยหรอ
ถ้าคุยเฉยไม่ใช่เหรอจะกลัวอะไรอ่ะถ้าจะคุยเฉยอ่ะ
ถ้าจะคุยเขา
ว่าจะคุยเฉยก็มาดิ
ไม่ สมมติถ้าจะคุยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คุยเฉยๆอ่ะ
ถ้าเกิดคุยดีก็ถ้าเกิดคุยเฉยๆก็มาหน้าบ้านก่อนได้
ไม่มีใครตีครับไม่มีใครตีบอกเขาไปว่าไม่มีใครเปิด
พี่บอลในทวิต เขาจะเป็นทีซีอ่ะ
ใครอ่ะไอ้เหี้ย เอาก็ไปดิ
ทีซีเจไปไหนเชิญกูไปเนี่ย
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ไม่ ตามเรียกมาหน้าบ้านดิกลัวอะไรเราวะเราจะ
ไม่ยุ่งอะไรกูจะไม่ยุ่งอะไรกับคนอะไรในแก๊งกูไม่อยากแบบนี้
บอกเขามาหน้าบ้านดิถ้าคุยเฉยๆเราไม่ตีหรอกเอาครับสวัสดีครับพี่ชายใหญ่
สวัสดีครับพี่ชาย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มา
ก็คือคนจำได้ไหมที่ผมไปโวยวายตรง
พี่มิตรแถวบ้าน
ว่ามันหนีไปแล้วอ่ะไกเวนนะมันอยู่อินเวดอ่ะเมื่อกี้ผมไปเจอ
แต่บอลมึงโพสต์ทวิตเลยก็ว่าเรารอบ้านอ่ะบอล
ตรงกิจกรรมแท็กอ่ะแล้วก็ แก๊งผมก็หวดเลยแล้วสูตรอินเวดก็วิ่งเข้ามาตีด้วยเต็มเลย
ใช่วิ่งมาอีโบเลย
ผมก็เลยหวดแม่งหมดเลย
ก็คือมึงไม่เข้าใจงงเฮียจบ
ก็คือผมโดนคนเนี่ยพี่ผมจะได้พี่ฟัง
อินเวดมาวุ่นวายกับเรา
ผมอ่ะ จะปล้นถูกไหมพี่จะปล้นแต่ผมจะไปปล้นอินเวดตรงงัดบ้านแล้วเขายังไม่ทันทำอะไรเลยยังไม่ทันได้ยิงเขาสักนัดเลยเขาขึ้นรถหนีไปได้ คือเขาขึ้นรถหนี
มึงว่าบอล
อินเวดอ่ะพี่ฟังผมก่อน
บอล
ไอ้ทุกคนเนี่ยทุกคนไอ้ตั้มโพสบอกเขาเนี่ย เขาขึ้นรถหนีถูกป่ะพี่ชายแล้วผมก็ไม่มีอะไรผมก็เลยไปปล้นคนอื่นต่อแล้วพอผมไปปล้นคนอื่นต่อแบบ ผมไปเจอไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์พี่ก็น่าจะรู้ว่าไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์มันมี story กับผมมันจะมาแทงคนในแก๊งผม
ไม่กูอ่ะรู้ที่มึงโทรหาพี่อ่ะคือเอางี้เราก็ไปป้ากันถูกไหม
ใช่พี่
รถกูมีใครบ้าง
อ่ะ
มึงจำได้ไหมรถกูมีใครบ้างอ่ะ
มีพี่รู้หนึ่ง
มีพี่
แล้วตอนเนี้ยแก๊งกูมองกูโบจัดบอกว่าพวกกูไปเอาเงินเข้ามาเพื่อ
เอาเงินแก๊งพี่เอง
ที่ว่ามีปัญหาที่มึงไปโวยวายอ่ะแล้วคือเป็นผู้ชายสองคนลงไปปล้นแล้วซึ่งกูกับไอ้เฮียเนี่ยยืนอยู่บนรถ กูไปปล้นเนี่ยสบู่ก้อนนึง เงิน300อย่างเงี้ยไอ้เฮีย
ปล้นทำแบบฮ่าๆพี่
ไอ้บอล กูไปถามมาแล้วไอ้คนรู้จักกูมันบอกว่าไอ้เฮียนั่นมันไม่ได้มันไม่รู้ว่าอยู่ในแก๊งหรือเปล่าไอ้นั่นอ่ะ คือหมวกแก๊ปที่มันด่าเราอ่ะ
แต่อินเวดช่วยนะ
ไม่คนขับเบนซ์น่ะน่าจะอยู่อินเวดแต่ว่าคนหมวกแก๊ป
คนหมวกแก๊ปไม่อยู่ในแก๊ง
ไม่แต่เอาตรงนะถ้ามึงแค่เนี้ยมึงโดนนะกับอินเวดอ่ะ
ไม่พี่มันน้อยตอนนี้มันน้อยกว่าผม
ไม่มึงฟังกูก่อนดิกูว่ายังไงเดี๋ยวอินเวดเขาก็เรียกให้ทีซีประกาศให้เราไปเลยเปล่า
ทีซี
เพราะยังไงทีซีประกาศเลยแล้วเพราะถ้า
ทำไมวะ
ตีห้าตีกันตี
มันจะไม่ไปคุยผ่านทีซีมันข้อห้ามเยอะเดี๋ยวไปคุยมาคุยกันเองเผื่อมันไส้กันก็จะได้เปิดอะไรไง มันได้มันหน่อยไง
แบบสมัยสามโมงอ่ะ
ไปรวมทีซีได้ไหมรวมทีซีได้ไหมรวมทีซี
ว่าปะเนี่ย
โอ้อะไรวะอาจารย์ โอชาโพสอินเวดเจอทีซีแล้วนะ
ได้พี่
MMJ นี่แหละกูชอบพวกรถบางๆเนี่ยกูจะชนแม่งให้เดี้ยงเลยไอ้สัตว์
และยิ่ง RX8 แม่งโคตรกากพี่ กากกว่าของไอ้ลูก RX8
ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ย
ออก มาแล้วได้ป่ะพี่มาจบวันนี้ เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยบอลสตอรี่ตี5
โอ้โห
กับอินเวด
ใครวะน่ะ
โอ้โห
โคตรคึกอ่ะ
คึกจัดอ่ะ โดตาถือ ในสักเกมหนึ่งนะ
ตีนเว